ไม่มีตลาดโต้รุ่งตลาดไหนนะฮะที่ไม่มีสุกี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะทำเมนูสุกี้แห้ง และตัวน้ำจิ้มเนี่ยนะครับเราจะทำเองด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่น้ำจิ้มก่อนนะครับ กระเทียมพริกจินดานะครับเม็ดหนึ่งครับ มะนาวนะครับ กระเทียมดองครับ กระเทียมดองแล้วก็มีน้ำกระเทียมดองด้วยครับใส่ลงไปพร้อมกันเลย เต้าหู้ยี้ครับ เต้าหู้ยี้เช่นเดียวกันก็มีน้ำเต้าหู้ยี้ด้วยนะครับ น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซอสศรีราชาครับซอสพริกนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูข้าวครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเครื่องจักรนะครับ ผมมีเครื่องไม้เครื่องมือประจำตัวนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าทำได้หลายอย่างมากๆหัวปั่นนะฮะอันนี้เป็นเหมือนซุป blender นะครับเอาไว้ตีปั่นซุปซึ่งเราสามารถใช้กับน้ำจิ้มสุกี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นำน้ำจิ้มสุกี้มาตั้งไฟนะครับหลังจากเดือดแล้วเราก็เคี่ยวให้ข้นขึ้นเล็กน้อยประมาณ 2-3 นาทีครับ เวลาหลังจากเราไปเคี่ยวนะครับสีเขาจะออกใสๆเล็กนึงเป็นเหมือนกาวๆนิดนึงนะฮะเอาละพักไว้แถวนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นสุกี้แห้งแล้วแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับก็วุ้นเส้น ไปแช่น้ำนะครับให้พองตัวแล้วก็สะเด็ดน้ำนะครับกระเทียม2กลีบครับน้ำมันครับ อันนี้เป็นสูตรสำหรับ2ที่นะครับของค่อนข้างจะเยอะโอเคครับกระเทียมครับ ปลาหมึกกุ้งนะฮะ ลงไปเลย ผักกาดขาวนะครับ ผักบุ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่วุ้นเส้นครับ แล้ววันนี้เหมือนที่พลบอกไว้นะครับเราจะใส่เต้าหู้ไข่นะฮะ น้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้มก็ใส่ลงไปประมาณสัก6ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับหลังจากนี้ต้องผัดเบาๆแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเต้าหู้จะแตกนะครับ ไม่ต้องแห้งมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราตักเข้าจานเนี่ยครับวุ้นเส้นเขาจะดูดน้ำของเขาเองนะครับเสร็จแล้วครับผมสุดท้ายเลยนะครับเราใส่ขิงช่ายกับใส่ต้นหอมลงไปนะครับแล้วก็คนอีกเล็กน้อยนะครับปิดไฟได้เลยครับพร้อมที่จะเสิร์ฟลงจานแล้วฮะ ว้าว แต่งด้วยผักชีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เราเสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เราสามารถพบเจอได้ตามตลาดโต้รุ่งหรือตามริมทางนะครับ รสชาติรูปแบบในแบบพลพรรคนักปรุงสุกี้แห้งครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดสไตล์ไทย สไตล์จีน สไตล์ฟิวชั่นนะครับ ทุกอย่างอยู่ในพลพรรคนักปรุง ถ้าแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาด ง่ายมากเลยครับ กดปุ่มข้างๆ ตรงด้านนี้เลยครับ Subscribe รายการเราเลยครับ